สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่วง ธรรมะวันละ5นาที ขอบคุณตัวเราเอง ที่ให้เวลาสั้นๆนี้กับหัวใจ ให้หัวใจได้มีพื้นที่สงบ ก่อนกลับไปเผชิญกับโลกที่วุ่นวายอีกครั้ง ในแต่ละวัน เราจะเจอเรื่องราวมากมาย คำพูดของคนบางคน ที่ทำให้เราหนักใจ งานที่ต้องเร่ง จนเรารู้สึกเหนื่อย เรื่องในบ้าน ที่ต้องหาทางจัดการในแต่ละวัน เรื่องเงิน เรื่องชีวิต หลายครั้งมันรุมมาพร้อมกัน จนใจเราไม่รู้จะจับอะไรก่อนดี แต่พระท่านว่า เวลาน้ำขุ่น เรายิ่งคน น้ำก็ยิ่งขุ่น แต่ถ้าเราวางน้ำขุ่นเอาไว้เฉยๆ เดี๋ยวน้ำขุ่นนั้นก็จะใสขึ้นเอง ใจเราก็เหมือนน้ำ ถ้าเราพยายามคิดเร็วเกินไป แก้เร็วเกินไป หรือโกรธเร็วเกินไป มันยิ่งขุ่น ยิ่งมืด ยิ่งหาทางออกไม่เจอ แต่ถ้าเรานิ่งลงเพียงชั่วครู่ แล้วหายใจเข้าลึกๆ ปล่อยลมหายใจออกยาวๆ เราจะเห็นว่า ใจเราจะเริ่มใสขึ้นโดยที่ไม่ต้องทำอะไรเลย ความนิ่ง ไม่ใช่การนิ่งเฉยต่อปัญหา แต่มันคือการให้ใจเรามีพลังมากพอ ก่อนที่เราจะลงมือแก้ไขปัญหา เพราะใจที่วุ่นวาย มักจะทำให้เราตัดสินใจผิดพลาด แต่ใจที่นิ่ง จะมองเห็นสิ่งต่างๆได้ชัดเจนมากยิ่งกว่า วันนี้ ถ้าเจอเรื่องที่ทำให้หงุดหงิด ขอให้หยุดไว้ก่อนสัก3ลมหายใจ ไม่ตอบกลับทันที ไม่คิดแทนทันที ไม่โกรธทันที ให้ใจได้กลับเข้าสู่ที่ตั้งก่อน เพราะเมื่อใจนิ่ง คำพูดจะนุ่มลง การตัดสินใจจะชัดขึ้น และปัญหาที่เคยดูใหญ่ จะเล็กลงอย่างน่าแปลกใจ จำไว้ว่า เราควบคุมโลกภายนอกไม่ได้ แต่เราดูแลหัวใจตัวเองได้เสมอ ขอให้วันนี้ เป็นวันที่ใจของเรานิ่งกว่าเมื่อวาน เผชิญเรื่องวุ่นวายด้วยความสงบ และพบคำตอบที่ดีที่สุดด้วยใจที่อ่อนโยนนะคะ ขอบคุณทุกท่านที่ฟังมาจนถึงตอนนี้ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ